หมดแล้ว
โอเคถือไว้ก่อนถ่ายให้เห็นข้างล่างด้วยถ่ายให้เห็นข้างล่างเห็นกล่องยัง
ก่อนแล้ว
โอเคพ่อแกะดูซิมันใช่ไหม แกะ กล่องมาใช่ไหม
นะคะ
โอเค เห็นกล่องไหม
เห็น
โอเคมีกี่อันเนี่ย นับซิครบไหม2 4 6 8 10โอเคครบ